ระหว่างเซลออสสายเกรียน
ปะทะลูกค้าสายก๊วน
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาสองคนมาเจอกันภาคสาม
สำหรับไฟหน้านะครับของ
ครับ
All New Triton นะครับ
ครับ
ไฟจะเป็นไฟแบบ multi projector
multi-projector
LED นะครับ
อ๋อ
ให้ทั้งไฟสูงและไฟต่ำที่เป็นแบบ LED นะครับข้อดีก็คือเวลาขับตอนกลางคืนครับ
อ๋อ ครับ
มันให้เพิ่มทัศนียภาพในการขับขี่นะครับ อันนี้คือไฟของ
อืม
All New Triton นะครับ
มันสว่างมากไหมครับพี่สว่างมากไหม
<coughs> สว่างมากครับสว่าง
คือผมสว่างใช่ไหมแต่ผมว่าผมอยากติดไฟเป็นไฟสปอตไลท์นะผมว่ามันสว่างกว่าได้ไหมติดได้ไหม
สปอตไลท์เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ติดได้นะครับแต่เขาจะด่าพ่อคุณนะครับเพราะว่าไปจี้ตาเขาครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
มันไม่เคยมีหรอกครับมีไฟที่ไหนว่าไฟรถยนต์ติดสปอตไลท์ครับ
อ๋อ อ๋อมันจะผิดกฎหมายใช่ไหม
มันไม่ผิดกฎหมายครับมันจะผิดไอ้เขาจะด่าพ่อคุณครับ
อ๋อ โอเคครับโอเคได้ได้
ไอ้ตัวนี้นะครับ ไฟนี่คือไฟ daylight นะครับไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะตัวนี้จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็นี่คือไฟเลี้ยวนะครับนี่ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยว
อืม ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
ก็เป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับ
มันสว่างมากไหมครับเนี่ย
โอ้สว่างมากเลยครับ
แต่ผมว่ามันอันเดียวมันไม่พอผมอยากเพิ่มเป็น3อันนะครับเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวอะพอจะได้ไหมเพราะมันจะเท่มากเลย
ไฟเลี้ยวเป็น 3 สีนะ
ชอบอย่างนั้นเลย ได้ติดอย่างนั้นเลยแต่งงั้นเลย
ได้ครับคุณลูกค้าต้องไปขับที่ดาวอังคารนะครับที่ไม่มีรถหรือว่าขับในป่าช้านะครับ
เอ้าทำไมล่ะครับ อ๋อ
เพราะว่าแค่สีเดียวมันก็ชนกันทุกวันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับถ้าเป็น 3สีมันก็
อ๋อ
รถเราไม่ต้องวิ่งหรอกครับคุณลูกค้า
อ๋อได้ได้อ๋อครับครับ
แล้วก็มันผิดกฎหมายนะแนะนำคุณลูกค้าไปขับคนเดียวนะถ้าติดไฟเลี้ยว 3สีเนาะคุณลูกค้าเนาะ
เอาผิดกฎหมายโอเค ได้ครับได้ โอเคเอา ได้ได้ครับ
สำหรับ ข้างล่างนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ
ตัดหมอก
อันนี้ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ LED นะครับเป็นแบบ LED
อ๋อตัดหมอก LED มันเพิ่มมันตัดหมอกแล้วมันพอจะตัดได้หญ้าได้ไหมช่วย
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าพร้อมอ่ะตัดได้ไหม
อ๋ออยากได้แบบที่ตัดหญ้าด้วยใช่ไหม
เออคือตัดหญ้าด้วยเพราะ option มาเพิ่ม
ได้ครับได้เดี๋ยวผมใส่ใบมีดเข้าไปใส่ใบมีดเข้าไปให้เวลาลูกค้าขับเข้าป่าขับลงทาง
อ๋อใส่มีดได้ เข้าป่าอ่า
ลูกค้าก็ตัดต้นไม้ตามรายทางมาเลยนะครับแล้วก็ค่อยไปเคลียร์กับป่าไม้เนาะ
อ๋อ อ๋อ
หรือไปเคลียร์เจ้าของพื้นที่ว่าลูกค้าจะติดกี่ปีเนาะ
ได้ได้แต่
แล้วว่าสรุปแล้วลูกค้าจะจองเลยไหมครับ
ผมจะจองเลยทำไมล่ะผมจะจองตรงนี้
อ๋อจองตรงนี้ครับจองตรงนี้อ๋อจองตรงนี้ครับครับ
ผมไม่ไปเลย ใช่ แต่ว่าตอนนี้ผมมีไม่มีตังค์พอมีสัก200ไหมครับ
200เงินเดือนผม 2,000 ลูกค้าจะยืมผม 200 ผมไม่มีอะครับผมไม่มีครับไม่มีหรอกครับ
ใช่ใช่ อ๋อ
ลูกค้าไปที่ธกสครับเอานาไปเข้าที่ธกสนะครับ
อ๋อ อ๋อได้ครับได้
<laughs>
โอเค